안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวแทนสาวไทยนะครับที่ไปโพสท่า Y2K ในคลิปเปิดตัวของพี่รุกะนั่นเอง ต้องเป็นคลิปโซนเปิดตัวของพี่ใหญ่แห่ง BABYMONSTER นะครับแต่ว่าโดนน้องเล็กมักเน่น้อยแห่งวงเนี่ยแย่งซีนไปนิดนึงนะครับในคลิปนี้ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทาง YG เขาก็ลงคลิปนะครับเป็นของพี่ใหญ่รุกะนั่นเองเป็นคอนเทนต์เปิดตัวของพี่ใหญ่รุกะนะครับช่วงนี้เนี่ยเบมอนเขาก็ปล่อยคอนเทนต์ใหม่กันรัวๆเลยทำให้เรานั้นได้เห็นแล้วก็ได้รู้จักสาวๆ BABYMONSTER เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม และสิ่งที่เรานั้นเนี่ยได้รู้จักนะครับนั่นก็คือความดื้อความซนของเด็กๆ BABYMONSTER นั่นเองที่ถึงแม้ว่าพี่ใหญ่จะอายุประมาณ 20 แล้ว แต่ว่าก็คือไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับดื้อซนมากๆ มักเน่น้อยเนี่ยจะซนขนาดไหนทั้งพี่ใหญ่ของเรานั้นเนี่ยดื้อขนาดนี้นะครับน้อง CHIQUITA แอบมีการโพสท่า Y2K นะครับที่กำลังเป็นเทรนด์การโพสท่าในประเทศไทยตอนนี้เลยทำนะครับอยู่หลังกล้องด้วย นั่งอยู่ไกลๆนั่งอยู่เก้าอี้ไกลๆไกลๆกล้องเลยนะครับด้านหน้ากล้องเนี่ยก็มีหลายๆคนที่กำลังเดินไปเดินมาพูดคุยแล้วก็ถ่ายคลิปกันอยู่ แต่ว่า CHIQUITA นั้นเนี่ยนั่งขัดสมาธิอยู่บนเก้าอี้นะครับแล้วพอสักพักหนึ่งเนี่ยก็โพสท่าแบบ Y2K นะครับทำ2นิ้วคว่ำลงแล้วก็แลบลิ้นปริ๊ดหนึ่งนะครับเป็นช่วงวินาทีสั้นๆเท่านั้นเอง แต่ว่ารู้เลยว่าความซนนั้นเนี่ยไม่น้อยไม่ธรรมดาแน่ๆ แค่ท่านั่งขัดสมาธิบนเก้าอี้เนี่ยก็ถือว่าโคตรดื้อแล้วนะครับ แต่ inner อินใจนั้นเนี่ยยิ่งกว่ารู้เลยว่าจะต้องเป็นคนที่ซนสุดๆในวงแล้วต้องยกให้กับ CHIQUITA ไปเลย แถมยังมีการโพสท่า Y2K นะครับ Y2K 1 กลุ่ม Y2K 1 แมชให้กับกล้อง จะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ใครจะบังหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าหนูรู้นะว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีช่องว่างให้หนูนั้นได้โพสท่า Y2K ให้แฟนๆได้เห็นกันและ CHIQUITA ก็ทำแบบนั้นจริงๆ ทำเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็หันไปคุยกับคนอื่นๆในวงต่อ น่าจะเป็นช่วงที่กำลังซ้อม แล้วก็มีการอัดคลิปกันไว้ ถึงแม้ว่าจะไปอยู่ที่เกาหลีนะครับ แต่ว่าเทรนด์ที่ประเทศไทยเนี่ยก็อัปเดตไม่มีตกเลยแทนกุกไลทุกคนน่าจะเป็นแบบนี้กันหมดนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะรับรู้ มีกระแสมีไวรัลหรือว่ามีอะไรที่อินกันในประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะติดตามกันอยู่ไม่น้อยเลย อย่างพี่ลิซ่าก็เคยบอกไว้ว่าชอบดูละครไทยมากๆ คำแก้วมันเป็นงูนาคีเนี่ยพี่ลิซ่าก็ดูทุกตอนเลยนะครับครั้งนี้เนี่ยน้อง CHIQUITA หรือว่าน้องแคนนี่ก็มาทำให้เห็นเลยว่าโพสท่าแบบ Y2K นั้นที่ประเทศไทยฮิตกันอยู่ใช่ไหมหนูอยู่ที่เกาหลีก็ทำได้เหมือนกัน นี่ไง Y2K ความสดใสร่าเริงความดื้อความซนของแทนกุกไลเขาส่งต่อกันเป็นทอดๆจริงๆนะครับ ครั้งนี้ CHIQUITA ของเรานั้นก็โดนแม่แม่มัมหมีจับได้อีกแล้วว่าแอบแกล้งพี่ๆแอบเล่นดื้อเล่นซนอยู่ด้านหลังถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลแต่ว่ามัมหมีเห็นนะ เพราะว่าออร่าความสวยความน่ารักแล้วก็ความดื้อความซนเนี่ยเตะตาเตะใจมัมหมีมากๆเลยนะครับใครที่ชอบเด็กดื้อๆซนๆแบบนี้เนี่ยต้องฝากน้อง CHIQUITA ไว้ในหัวใจไว้ในอ้อมใจแบบว่ามาพิจารณากันได้เลยนะครับปักเมนน้อง CHIQUITA กันได้แล้วหรือเปล่ามาคอมเมนต์บอกกันได้เลยหรือว่าใครนั้นคิดเห็นยังไงกับเรื่องความน่ารัก ซนๆนี้ของเด็กน้อยมักเน่ CHIQUITA นะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยเช่นเดียวกันสำหรับในคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเอาไว้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคนฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ อันยอง